สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องมากินข้าวกันคือเก่าพี่น้อง ไอ้บ้านรังสรรค์เมนูแหนงเนาะมาให้กินเนาะ
พะโล้ขาหมูเลยค่ะถาดนี้ไงได้จ้ะมากินน้ำกันนะคะพี่น้อง ของหวานเฮาหมักกล้วย
ครับมาแซ่บๆกันพี่น้องมา
อันนี้พริกน้ำส้มอันนี้พริกกระเทียม
เนี่ย
กินเลย มี
เลยพี่น้อง
กะดอง ผักคะน้า จ้ะผัก
กันเลยพี่น้องละ
หมู
ชักหลง
จัดเลยหมักหมองใดเลือกเอา โอ้
โอ้แม่บ้านที่ยังแบบ
ขอโทษ
หน้าหนาวว่าไปเล่นหนาว
ชิ้นไง
พี่น้อง
จับโยนลงอ่างเหรอ
บ้าพี่น้อง
จ้ะ
เนอะ
อืม
อืม อืม เด็ด
อันนี้พริกน้ำส้ม
ได้ จำเนอะ เริ่มพี่น้องนะ
กระเทียมพี่น้อง พริก
เพื่อเขาไม่งานพี่น้อง
มีเสียงจักหน่อยด้วยจ้ะ
บ่ เดี๋ยวกินสิพี่น้อง โอ้ยเหนื่อยพี่น้องเว้ย มา เยี่ยม
อันนี้ผักดองพี่น้อง ต้องกินคู่ก็กระเทียม กับพริก
แซ่บครับ กำลังมวนเลยพี่น้องเฮ็ดคลิปยากแฮง
ผักกาดดองแห้งแบบ
อ่ะ
ขนาดพี่น้อง ต้นนี้ไง
เด็ด หนอ ส่วน อือฮึ ก็คือเอามาเบิด
หยัง
บักผักกาดดอง
เยอะอยู่ ยังหมอกกันเลย
เอาไปหรอนะ
เบิด ก็ไปเอาเงินน่ะ มาสั่น
เมียรับจบ ขามันพี่น้อง
ถามเขาว่า
เนี่ยแกะ ว่าซั่น
ปรุงทีเดียวรสชาติกลมกล่อมเลยพี่น้อง
คือ
ผักกาดดองแซ่บเด้
สดอยู่ อืม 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 คักเนาะกรอบเฮา มันก็กินง่ายครับพี่น้อง
เนื้อขามันแน่นๆเลยพี่น้อง จัดเต็มเลย ซื้อมาขาหนึ่งเอามาทอด ทอดแล้วจั่งเอามาต้มพี่น้อง
เผ็ดแฮงเหรอ
มันคับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เสียงเพลงมันดัง
เพลงมันดัง
เฮ็ดบ่ได้
กินดิกินดิ เจออย่างนั้นพี่น้อง พวกเขาอ่อน งำได้บ่ อ่ะ ขึ้นฮอดลูกชายเด้ ข้าวอ่อน
เนื้อขาเฮ็ดพะโล้แซ่บ
มัน
มาสิลองกินกับพริกน้ำส้มมึงเนี่ย
ครับ เข้ากัน
เข้าวะ
สักหน่อย พอความเหนือพูดเลย เรื่องอาหารเล็กน้อง
พริกน้ำส้มก็แซ่บ
แซ่บมั้งวะ เข้ากันเมือง มั่ว
ขนาดอ่อนๆเพียง
เด็ด อืม อืม
เอาพี่น้อง งาม
ครับ
เจ้ากินผักกาดดองหมดเลยบ่พ่อใหญ่
อืมอืม
ปะโถแสดงว่าแซ่บคัก เฮ็ดตอนใหญ่โพดเนาะซอยเองก็ได้
อืม เด็ดแห้งน้อย อืม แซ่บหลาย ประกาศแล้ว เฮ้ยต้นบ่ได้มันเท่าไหร่หรอก มันจะออกหวานๆเนาะ แซ่บ
เนาะ แซ่บคัก
เดี๋ยว
ผักกาดดองใส่หัวหนึ่งกินหมดเลย ผักกาดดองเค็มจะเอามาใส่ต้ม
ครับผมก็อิ่มที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อครับพี่น้อง EP 1ก็แซ่บๆเหมือนกันครับผมก็ปิดคลิปไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า